สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ตีผึ้งอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้หลังจาก เสร็จภารกิจงานในไร่มา ก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ แนะนำมาให้มาตีผึ้งนะครับ เผอิญพอออกมาแล้ว ไม่เจอ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ไม่ไม่อยู่บ้านนะครับ พอดีน้องเขา ไม่อยู่บ้านนะครับ ก็เลย ไหนๆผมออกมาแล้วนะครับ ผมก็เลย ตะเวน หาออกเรื่อยไปนะครับ เพราะว่าคือ ในไร่ผมก็ ทำ ออกมาแล้วผมก็เลยไม่กลับไปอีกนะครับ ก็เลยได้มาเจอ ก็หลังนี้ถือว่าใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องไปลุ้นน้ำหวานกันนะครับ ว่า จะเป็นยังไงนะครับ ว่าจะ งามหรือไม่งามนะครับ ก็ ต้นนี้เป็น ต้นตะเคียนนะครับ ก็ ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ใหญ่ แล้วก็ สูงใช้ได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้เอาครบขึ้นมานะครับ เดี๋ยวต้องไป ชักครบ มานะครับ ก็ เป็นต้นตะเคียนที่ถือว่าใหญ่ มากนะครับ ก็ ผมก็ตอนนี้ยังไม่ได้เอาครบขึ้นมานะครับ เดี๋ยว จะไปสาวครบขึ้นมานะครับ ตอนนี้ขึ้นมาตัวเปล่านะครับ เพราะว่า ต้นนี้ไม่ได้ตอกถอยนะครับ ปีนกิ่งขึ้นมานะครับ ก็ พยายามปีนกิ่งขึ้นมา คือว่า ต้นไหนที่ เราเลี่ยงการตอกได้ก็จะเลี่ยงนะครับ ครับต้นไหน ที่พอจะเลี่ยงการตอกได้ก็จะเลี่ยงนะครับ ก็ ให้เพื่อนได้ ชมบรรยากาศก่อนนะครับ ก็เหมือนเป็นการพักเหนื่อยของผมไปในตัวนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างสูงนะครับต้นนี้ นี่แค่ ผมปีนตัวเปล่ามานี่ก็เหนื่อยนะครับ ก็นี่ ใช้ปีนกิ่งขึ้นมานะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ตีผึ้งทุกท่านนะครับ ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับเพจแล้วก็ช่อง YouTube ของผมในชื่อว่า ล่าประสบการณ์บายนายเบียร์นะครับ ก็ขอเพื่อนๆช่วยกันติดตามเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับการทำคลิปของผมแต่ละครั้งจะได้ เป็นกำลังใจในการ ทำคลิปของผมต่อต่อไปนะครับ ก็ ตอนนี้ ผมก็เคลียร์ น้ำผึ้งที่ติดคิวไว้หมดเรียบร้อยนะครับ ก็ทีนี้ก็เดี๋ยวก็จะลงประกาศขายนะครับตอนนี้ ก็ เดี๋ยวไปเจอที่คอนเลยนะครับ อ่าสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ตีผึ้งนะครับ ก็ตอนนี้ก็ถึงหลังแล้วนะครับ ก็ถึงรังนะครับตอนนี้ก็ถือว่า ใหญ่นะครับ รังนี้แต่ว่าเดี๋ยว ขอ ปัดตัวออกดูก่อนนะครับว่า น้ำหวานจะดีหรือเปล่านะครับเพราะว่า มองว่าตัวรังนี้ตัวไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับ ก็ให้เพื่อนได้ ชมบรรยากาศนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ตีผึ้งนะครับทุกคนก็ วันนี้ออกมา พลาด จาก เอฟ ซี ที่แนะนำนะครับก็เลย ขี่รถเรื่อยมานะครับมาเจอกับรังนี้นะครับก็เดี๋ยวขอปาดก่อนแล้วกันนะครับ หลังแกนะครับหลังนี้เดี๋ยวผมจะปาดลงเลยนะครับเพราะว่า น้ำหวานตลอดคอนเลยนะครับ ขอปาดก่อนแล้วกันนะครับ อ่านี่น้ำผึ้งก้อนแรกนะครับ อ่าเพื่อนๆนี่น้ำผึ้งก้อนแรกนะครับ เท่าตัวเลยนะครับก้อนแรกนะครับเหลืออีกก้อนหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวขอปาดก่อนแล้วกันครับ อ่าตอนนี้กำลังโรย น้ำผึ้งลงนะครับ อ่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับมันย้อนแสงนิดนึงนะครับ ก็ ต้องโรยลงนะครับไม่สามารถที่จะ สะพายลงไปได้นะครับเพราะว่ายิ่งสูงยิ่งอันตรายนะครับเพื่อนๆ ก็ขอให้เพื่อนๆจงระมัดระวังไว้นะครับเกี่ยวกับความเรื่องความสูงนะครับก็ ผึ้งก็กลับไปที่ขอนอื่นก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมยังวางครบอยู่นี่นะครับก็ยังไม่ได้ขยับครบออกนะก็ไปครับ เดี๋ยวไปเจอข้างล่างนะครับเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของผมในชื่อว่าล่าประสบการณ์บายนายเบียร์แล้วก็ เพจชื่อเดียวกันนะครับก็ขอฝาก เพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ขอตัวก่อนนะครับ เอ่อ ตอนนี้ก็ออกมาใน ระยะที่ปลอดภัยแล้วนะ ก็ ห่างต้นค่อนข้างพอสมควรนะครับ ก็ พอได้หอบเลยนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศก่อนนะครับก็ ขอ พักเหนื่อยให้มันหายเหนื่อยนะครับ การขึ้นต้นไม้สูงๆนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่ อยากจะลองตีผึ้งทุกท่านนะครับก็ขอว่าอย่าประมาทนะครับแล้วก็ อย่าฝืนถ้าเหนื่อยให้หยุดนะครับ ให้ให้หยุดแล้วเร็ว พอหายเหนื่อยแล้วเราค่อยไปต่อนะครับมันก็จะดีกับตัวท่านแล้วก็ ทุกอย่างที่ทำนะครับมันก็เดี๋ยวครับ ก็เมื่อกี้ ก่อนจะถึงผึ้งก็เกือบโดนแตนนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอ ลงแปลงล่างก่อนแล้วกันครับตอนนี้ผึ้งเริ่มตามมาที่ผมอีกแล้วนะครับ นะผึ้งเริ่มเริ่มตามมาที่ตัวผมแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ก็ลงมาถึงข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ ครับ นู่นครับกิ่งที่ผึ้งอยู่นะครับ ก็ ลงมายังปลอดภัยนะครับเพื่อนๆ ก็หลังนี้แกนะครับผมไม่เอานะครับเดี๋ยวจะเอาขึ้นวางไว้ให้ดีนะครับ แต่ว่า น้ำผึ้งสวยงามเลยนะครับ ก็เดี๋ยวขอ อย่าน้ำผึ้งออกมาก่อนนะ แดดร้อนครับ คุบกระดับเรียบร้อยแล้วครับ แดดค่อนข้างจ้านะครับเพื่อนๆ แล้วก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่า เอาไปก็ ไม่ได้ใช้อะไรนะครับแต่ว่า คือ พอฝางน้ำหวานแล้วผมก็ต้องตัดลงนะครับเป็นขอให้เพื่อนๆ พี่น้องๆช่วยเข้าใจกันทุกคนนะครับ ไปครับ อ่าเพื่อนๆครับก็วันนี้ ลังเดียวเต็มกระป๋องเลยนะก็ ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมคลิปด้วยดีตลอดมาครับ ขอบคุณทุกครั้งที่กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับ วิดีโอของผมนะครับก็ขอบคุณจริงๆครับก็ ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ